ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการประกอบฐาน เสาเข็มที่เราใช้ในการเสริมเข็มนี้เป็นเสาเข็มขนาดสี่นิ้วนะครับเป็นเสาเข็มคู่นะครับสองต้นต่อฐาน เมื่อเราทำการเทฐานเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องทำการแยกโครงสร้างก็คือตัดตอหม้อเดิมหรือตัดเสาเข็มเดิมออกนะครับไม่ให้เกิดแรงเนกาทีฟนะครับหมายถึงว่าแรงฉุดของเสาเข็มเดิมหลังจากเราตัดตอหม้อแล้วเนี่ยเราก็จะทำการใช้แม่แรงเนี่ยสอดเข้าไปใต้โครงสร้างพร้อมกับดันโครงสร้างปรับระดับให้คืนสู่สภาพเดิมเดี๋ยวเราไปดูงานที่เรากดเข็มอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็อยู่ระหว่างการกดเสาเข็มอยู่นะครับ